หนี้สาธารณะคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับในข่าวเศรษฐกิจ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าหนี้ที่รัฐบาลสร้างขึ้นเนี่ย มันเป็นดาบสองคมที่ทั้งสร้าง และก็ทำลายประเทศได้ยังไง
คือพอพูดคำว่าหนี้เนี่ย ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือเรื่องแย่ๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นหนี้ของประเทศล่ะครับ มันจะแย่เสมอไปจริงเหรอ คำตอบมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ
ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าหนี้สาธารณะคืออะไร ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันก็คือหนี้ที่เกิดขึ้นตอนที่รัฐบาลเนี่ยใช้เงินมากกว่าที่เก็บภาษีเข้ามาได้นั่นเองครับ พอเงินไม่พอสำหรับนโยบายต่างๆ รัฐบาลก็เลยต้องไปกู้ยืมมาเพื่อเดินหน้าประเทศต่อไป
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านบวกหรือด้านสว่างของมันกันก่อนดีกว่า เพราะถ้าใช้เป็นนะหนี้สาธารณะเนี่ย โอ้โห มันเป็นเครื่องมือสร้างชาติที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ
ลองดูภาพนี้นะครับ มันจะเห็นภาพชัดเลยว่าหนี้ที่ฉลาดเนี่ยมันทำงานยังไง เริ่มแรกเลยรัฐบาลกู้เงินมาก่อน จากนั้นก็เอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นถนน โรงพยาบาล รถไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนว่าพอมีโครงการใหญ่ ๆ แบบนี้ มันก็เกิดการจ้างงาน ธุรกิจต่างๆ ก็คึกคัก และพอเศรษฐกิจโตขึ้น รัฐบาลก็เก็บภาษีได้มากขึ้น สุดท้ายก็เอาเงินภาษีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละครับ กลับไปจ่ายหนี้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นวงจรที่ส่งผลดีกับประเทศในระยะยาวได้เลย
แล้วทั้งหมดนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดนะครับไอ้เงินกู้ที่ว่าเนี่ยมันก็คือที่มาของโรงพยาบาลที่เราไปหาหมอ ถนนหนทางที่เราใช้กันทุกวัน หรือที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือเงินช่วยเหลือต่างๆ ตอนช่วงวิกฤตโควิด-19 นั่นแหละครับ การกู้เงินนี่แหละที่ทำให้รัฐบาลสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องมาขึ้นภาษีเราแบบหนักๆ ในทันที
แต่อย่างที่บอกไปครับว่ามันคือดาบสองคม มีด้านสว่างแล้วก็ต้องมีด้านมืด ถ้าก่อหนี้มากเกินไป หรือว่าใช้เงินกู้แบบไม่รอบคอบ จากเครื่องมือสร้างชาติ มันก็จะกลายเป็นภาระหนักอึ้งที่ฉุดประเทศให้จมลงได้เหมือนกัน
นี่แหละครับ คือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่ากลัว พอประเทศมีหนี้สูงมากๆ สิ่งแรกที่ตามมาเลยคือภาระดอกเบี้ยที่มหาศาล แล้วเงินที่ต้องเอาไปจ่ายดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะไปกินงบประมาณส่วนอื่น งบที่ควรจะเอาไปพัฒนาการศึกษา พัฒนาโรงพยาบาลก็จะน้อยลง และสุดท้ายถ้ามันหนักหนาจริง ๆ ภาระทั้งหมดก็อาจจะตกมาอยู่ที่ประชาชน นี่แหละครับ ไม่ว่าจะในรูปแบบของภาษีที่สูงขึ้น หรือบริการจากรัฐที่แย่ลง
เพื่อให้เห็นภาพว่ามันหนักขนาดไหนนะครับ เฉพาะปีงบประมาณ 2567 เนี่ย ประเทศไทยเราต้องเจียดเงินไปจ่ายค่าดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ ย้ำว่าแค่ดอกเบี้ยมากถึง 210,000 ล้านบาท ลองนึกภาพตามนะครับว่าเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เราเอาไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล หรือพัฒนาอะไรได้อีกตั้งมากมาย นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสของจริง
เอาล่ะ ทีนี้เราลองขยับไปดูเคสตัวอย่างจากทั่วโลกกันบ้างดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่า ไอ้ดาบสองคมเล่มนี้เนี่ย มันส่งผลในชีวิตจริงยังไง
ดูตารางนี้สิครับ น่าสนใจมาก คือถ้าดูแค่ตัวเลขหนี้ต่อ GDP เนี่ย มันบอกอะไรเราได้ไม่หมดจริงๆ อย่างของไทยเราอยู่ที่ประมาณ 62% ก็ถือว่ายังพอจัดการได้ แต่ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยหลังช่วงโควิด แต่ดูญี่ปุ่นสิครับหนี้ปาเข้าไป 256%สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่ทำไมเศรษฐกิจเขายังไปต่อได้ ในขณะที่กรีซตอนปี 2010 หนี้อยู่ที่ประมาณ 148%กลับเจอวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่จนแทบล้มละลาย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คำตอบของปริศนาเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ครับ ความแตกต่างที่สำคัญมากๆ เลยก็คือหนี้ของญี่ปุ่นส่วนใหญ่น่ะ เจ้าหนี้คือคนญี่ปุ่นด้วยกันเองนี่แหละครับ คือเป็นการกู้ยืมกันภายในประเทศ มันเลยยังพอควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ในทางกลับกัน กรีซเนี่ยก่อหนี้เกินตัว แถมยังขาดวินัยทางการคลังอย่างรุนแรง สุดท้ายก็เลยไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ นี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่บอกเราชัดเจนเลยครับว่า การบริหารจัดการหนี้เนี่ยสำคัญกว่าตัวเลขหนี้ซะอีก
พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วหัวใจของเรื่องนี้มันไม่ใช่การห้ามสร้างหนี้เลยนะ แต่คือการบริหารจัดการหนี้ให้มันฉลาด โปร่งใส และเกิดประโยชน์สูงสุดต่างหาก มันเหมือนกับการเดินไต่เส้นลวดเลยครับ ต้องรักษาสมดุลให้ดี ไม่งั้นก็ร่วง และเพื่อไม่ให้การเดินไต่เส้นลวดนั้นมันเสี่ยงเกินไป ประเทศไทยเราก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า เพดานหนี้สาธารณะครับ ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ที่ 70% ของ GDP พูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นเบรกฉุกเฉิน หรือเป็นกรอบวินัยทางการคลัง ที่คอยเตือนรัฐบาลว่า เฮ้ย อย่าก่อหนี้เกินจนเกินลิมิตนี้นะ เดี๋ยวจะคุมไม่อยู่ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่สดสดร้อนร้อนๆที่สุดตอนนี้เลย ก็คงหนีไม่พ้นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละครับ ไอ้ข้อถกเถียงใหญ่ในสังคมที่ว่าเงิน 500,000 กว่าล้านบาทเนี่ยจะเอามาจากไหน จะเป็นการกู้ที่คุ้มค่าหรือเปล่า นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ว่าทำไมการตรวจสอบจากภาคประชาชนถึงเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆ และนั่นก็นำมาสู่บทบาทของเราทุกคนเลยครับ ในฐานะพลเมืองที่เป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน การคอยติดตาม ตรวจสอบ และตั้งคำถามต่อนโยบายของรัฐบาลเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก หนี้ก้อนนี้มันจำเป็นจริงไหม การใช้จ่ายมันโปร่งใสตรวจสอบได้หรือเปล่า แล้วมันจะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้จริง ๆ หรือ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าหนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่รัฐบาลสร้างขึ้น สุดท้ายแล้วมันก็คือภาระที่เราและคนรุ่นหลังต้องร่วมกันรับผิดชอบ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้เอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ครั้งต่อไปที่เราได้ยินข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะกู้เงินก้อนใหม่ ลองฉุกคิดและวิเคราะห์ดูสักนิดว่า เงินก้อนนั้นมันกำลังจะถูกใช้เพื่อสร้างอนาคต หรือกำลังจะกลายเป็นภาระที่คนรุ่นต่อไปต้องแบกรับ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจับตาดูของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ